สวัสดีครับสำหรับเนื้อหาในตอนสุดท้ายนะครับในส่วนของการบริหาร ค่าตอบแทนนะครับในตอนที่3นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ ซึ่งใน ส่วนสุดท้ายนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องของการจ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจนะครับอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าถ้าเราแบ่งองค์ประกอบของค่าตอบแทนนะครับมันจะมีค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินแล้วก็ค่าตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงิน ซึ่งค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินก็จะแบ่งออกเป็นค่าตอบแทนที่จ่ายออกมาเป็นทางตรงกับค่าตอบแทนที่จ่ายเป็นทางอ้อมนะครับในขณะเดียวกันค่าตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงินนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็นค่าตอบแทนที่เกี่ยวข้องกับงานกับค่าตอบแทนที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมของการทำงานนะครับอันนี้เมื่อเราพูดถึงประเภทของค่าตอบแทนนะครับเราก็จะแบ่งค่าตอบแทนได้3ประเภทด้วยกัน1ก็คือเป็นค่าตอบแทนหลักนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเดือนค่าจ้างในขณะที่2เป็นส่วนของค่าตอบแทนเสริมส่วนใหญ่แล้วค่าตอบแทนเสริมเนี่ยมันก็คือ ค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินทางอ้อมนะครับเป็นค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินทางอ้อมนั่นเองนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสวัสดิการเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์นะครับที่นายจ้างจ่ายให้กับลูกจ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่ารักษาพยาบาลกองทุนสำรองเลี้ยงชีพประกันสังคม ค่าเดินทาง รถรับส่งเครื่องแต่งกายอาหารกลางวันนะครับพวกนี้ถือว่าเป็นค่าตอบแทนเสริมส่วนค่าตอบแทนตัวสุดท้ายคือค่าตอบแทนแบบจูงใจสำหรับในส่วนของค่าตอบแทนแบบจูงใจอะครับมันก็จะมีการผันแปรนะครับไปตามตัวผลผลิตนะครับหรือว่าผลิตภาพที่ พนักงานหรือลูกจ้างสามารถที่จะทำได้นะครับซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของ ค่าคอมมิชชั่นก็ได้อยู่ในรูปของเงินโบนัสก็ได้หรือค่าตอบแทนที่อาจจะจ่ายเป็นรายชิ้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับอาจจะวัดออกมาเป็นในเชิงปริมาณหรือเชิงของระยะเวลาก็ได้นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยมันยังรวมไปถึงเรื่องของเงินโบนัสด้วยทีนี้หากเราจะแบ่งประเภทของค่าตอบแทนแบบจูงใจอะครับมันก็จะมีอยู่3ประเภทด้วยกันก็คือค่าตอบแทน แบบจูงใจที่เป็นระดับบุคคลนะครับแล้วก็อันที่2ก็เป็นค่าตอบแทนแบบจูงใจที่เป็นระดับกลุ่มนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นค่าตอบแทนแบบจูงใจที่เป็นระดับองค์กรนะครับแต่นี้ก่อนที่เราจะไปประเภทแต่ละประเภทของค่าตอบแทนแบบจูงใจอะครับเราจะขอพูดถึงความหมายและลักษณะก่อน เวลาที่เราพูดถึงความหมายของค่าตอบแทนแบบจูงใจอะครับเขาบอกว่าค่าตอบแทนแบบจูงใจอะครับมันก็คือค่าตอบแทนที่นายจ้างอะครับ จัดหาให้กับลูกจ้างเป็นกรณีพิเศษซึ่งคำว่ากรณีพิเศษในที่นี้ครับก็คือตัวกฎหมายไม่ได้มีการกำหนดเอาไว้ ปกติแล้วครับในกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติที่มีการกำหนดเรื่องของค่าตอบแทนหลักแล้วก็พระราชกฤษฎีกาที่กำหนดเรื่องของค่าตอบแทนเสริมที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิการเรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน นะครับแต่ในส่วนนี้ครับค่าตอบแทนแบบจูงใจครับมันไม่ได้มีตัวกฎหมายมากำหนดซึ่งในความเป็นจริงแล้วครับนายจ้างหรือองค์กรเนี่ยจะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ได้ ฉะนั้นเราจึงบอกว่าค่าตอบแทนแบบจูงใจอะครับมันจึงเป็นค่าตอบแทนพิเศษที่นายจ้างอะครับจัดหาให้กับลูกจ้าง เพื่อจูงใจในลักษณะที่เป็นเรื่องของรางวัล ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของเงินโบนัสก็ได้ หรือเป็น ค่าตำแหน่งเพิ่มเติมก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นเงินเพิ่มเติมในรูปแบบของค่าคอมมิชชั่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ลักษณะของค่าตอบแทนแบบจูงใจมันจะต้องมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง 1 ก็คือจำนวนผลผลิตที่พนักงานทำได้ หรือผลการปฏิบัติงานหรือ performance ที่พนักงานทำได้ครับ มันจะต้องสูงกว่ามาตรฐาน ยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่า พนักงาน 1 คนต้องสามารถผลิตสินค้าได้ 1 ชั่วโมงต้องผลิตสินค้าได้ 10 ชิ้น แต่ถ้าใครผลิตได้มากกว่า 10 ชิ้น คือเป็นชิ้นที่ 11 ชิ้นที่ 12 จะจ่ายให้ชิ้นละ 5 บาท แบบนี้ครับเราจะเห็นได้ว่าค่าตอบแทนแบบจูงใจครับ มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่พนักงานผลิตได้เกิน 10 ชิ้น ฉะนั้นในส่วนของการทำงานตามมาตรฐานนะครับ มันก็จะไปจ่ายในส่วนของค่าตอบแทนหลัก ในขณะซึ่งอาจจะเป็นรูปแบบของค่าจ้างหรือเงินเดือนก็ได้นะครับ ซึ่งในส่วนของค่าจ้างก็อาจจะเป็นเชิงปริมาณหรือคิดเป็นระยะเวลาก็ได้ แต่ค่าตอบแทนแบบจูงใจเนี่ยครับ มันจะมีส่วนที่เสริมเพิ่มเติมเป็นพิเศษเกินมาตรฐานขึ้นมา เราถึงจะจ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจตรงนั้นนะครับ หรือแม้แต่ค่าคอมมิชชั่นก็ตามนะครับ เช่นเราอาจจะบอกว่าพนักงาน 1 คนนะครับ 1 เดือนต้องขายให้ได้ 1 ล้านบาท อันนี้ก็คือเป็น base พื้นฐานปกติ ถ้าขายได้ 1 ล้านบาทโอเคก็ได้เงินเดือนตามปกติ แต่ส่วนที่เกิน 1 ล้านบาทเนี่ยองค์กรหรือนายจ้างครับอาจจะมีการกำหนดค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมในการจูงใจพนักงานนะครับ ถัดมาตัวที่2นะครับในการที่จะจ่ายค่าจ้างแบบจูงใจอะครับมันจะต้องสามารถที่จะทำให้พนักงานนะครับเกิดความกระตือรือร้น เกิดความมุ่งมั่นตั้งใจหรือการแสดงศักยภาพนะครับในการทำงานออกมานะครับ ซึ่ง มันจะต้องมีมากกว่าการทำงานปกติ หรือมาตรฐานในการทำงานปกตินั่นเอง อันสุดท้ายก็คือจะต้องมีการกำหนดมาตรฐานในการทำงานในการประเมินผลที่ชัดเจน เพื่อที่เราจะได้จ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจนะครับ ได้อย่างเกิดความยุติธรรมนะครับ นอกจากนี้จะต้องมีเครื่องมือนะครับในการที่จะประเมินผลการปฏิบัติงานและจ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจไว้อย่างล่วงหน้าแล้วก็ชัดเจนด้วยนะครับ อันนี้หลักของการจ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจอะครับเขาบอกว่า ถ้าเราจะกำหนดอย่างที่เราบอกว่ากฎหมายไม่ได้กำหนดว่าค่าตอบแทนแบบจูงใจจะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่องค์กรนะครับมีนโยบายที่จะจ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจนะครับ มันมีหลักการที่ต้องพิจารณาอยู่ทั้งหมด 7 ข้อดังนี้ 1 ก็คือเขาบอกว่าควรจะต้องให้พนักงานในองค์กรนะครับทุกฝ่ายทั้งนายจ้าง ทั้ง HR ทั้งหัวหน้างาน แล้วก็พนักงานในฝ่ายนั้นๆนะครับ ได้มีส่วนในการกำหนดรูปแบบกำหนดแผนงานกำหนดค่าเป้าหมายในเรื่องของการจ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจ อันที่2นะครับเราจะต้องมีการมาวิเคราะห์งานให้ชัดเจนก่อนว่าพื้นฐานการทำงานปกติตามมาตรฐานการทำงานปกติเนี่ยมันควรจะสามารถทำงานได้เท่าไหร่ เช่น1ชั่วโมงต้องผลิตสินค้าได้เท่าไหร่หรือ1เดือนต้องขายสินค้าได้เท่าไหร่หรือ1วันต้องพิมพ์เอกสารได้กี่ชิ้นนั่นคือค่ามาตรฐานเป้าหมายอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ครับมันจะไปกำหนดในเรื่องของค่าตอบแทนหลัก ในขณะที่ส่วนที่เกินค่ามาตรฐานนะครับเราควรจะมีการกำหนดค่าตอบแทนแบบจูงใจเอาไว้เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่กำหนดค่าตอบแทนแบบจูงใจอะครับพนักงานทุกคนก็จะทำงานเพียงให้ได้ตามมาตรฐานเท่านั้นและรับไปเพียงค่าตอบแทนแบบพื้นฐาน อย่าลืมว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาค่าตอบแทนแบบจูงใจเข้ามาใช้มันอาจจะสามารถทำให้เราเนี่ยจ้างคนลดลงก็ได้นะครับซึ่งอย่าลืมว่าเวลาที่เราจ้างคนลดลงนะครับแต่พนักงานสามารถทำงานได้ในปริมาณที่เท่าเดิม เช่นจากเดิมเคยจ้าง10คนผลิตสินค้าได้50ชิ้นตอนนี้ใช้วิธีการจ้างคนเพียงแค่8คนเองก็ผลิตสินค้าได้50ชิ้นเหมือนกันซึ่งตรงนี้ครับมันก็คือการเอาหลักการของการจ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจครับมาดึงศักยภาพมาทำให้พนักงานเกิดความกระตือรือร้นเกิดการแสดงความพยายามการทุ่มเทในการทำงานเพิ่มขึ้นนะครับอันที่3จะต้องมีการกำหนดค่ามาตรฐานซึ่งจะต้องไม่ต่ำเกินไปแล้วก็ไม่สูงเกินไปจนพนักงานไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยอันที่4นะครับในการกำหนดค่าตอบแทนหรือค่าจ้างนะครับควรจะมีการกำหนดค่าตอบแทนหรือค่าจ้างขั้นต่ำเป็นค่าตอบแทนพื้นฐานอยู่แล้วนะครับที่เป็นตัวกำหนดมาตรฐานพื้นฐานของพนักงาน ส่วนพนักงานที่สามารถปฏิบัติงานหรือมีผลการปฏิบัติงานที่เกินพื้นฐานนะครับก็ควรจะได้รับค่าตอบแทนแบบจูงใจตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะให้เขาดึงศักยภาพในการทำงานของเขาออกมา หลักการที่5ก็คือการกำหนดมาตรฐานในการจ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจอะครับไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเมื่อกำหนดเอาไว้แล้วเนี่ยควรจะมีระยะเวลาการใช้เช่นอาจจะครบ1ปีแล้วถึงค่อยจะมีการมาทบทวนปรับเปลี่ยนค่าตอบแทนแบบจูงใจเช่นถ้าค่าตอบแทนแบบจูงใจเกณฑ์มันต่ำเกินไปเราอาจจะมีการปรับค่าตอบแทนแบบจูงใจที่สูงขึ้นหรือในขณะกลับกันถ้าเกิดว่าค่าตอบแทนที่เรากำหนดเอาไว้หรือค่าเป้าหมายที่เรากำหนดเอาไว้มันสูงเกินไปปีหน้าเราก็อาจจะปรับลดค่าตอบแทนนั้นลงนะครับฉะนั้นมาตรฐานที่กำหนดไว้โอเคมันควรจะต้องมีความยืดหยุ่นแต่มันก็ควรจะต้องมีหลักการที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนและไม่ควรที่จะปรับเปลี่ยนบ่อย อันที่5วิธีในการคำนวณผลตอบแทนแบบจูงใจนะครับที่พนักงานสามารถจะคำนวณด้วยตนเองได้หรือทราบเบื้องต้นว่าถ้าเราแสดงศักยภาพออกมาสามารถขายสินค้าได้จำนวนเท่านี้มียอดขายเพิ่มขึ้นเท่านี้เขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือค่านายหน้าเพิ่มเติมเท่าไหร่จากเงินเดือนที่เขาจะได้รับควรจะมีวิธีการในการคำนวณแบบง่ายๆนะครับตามที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ อันสุดท้ายก็ควรจะเปิดโอกาสให้พนักงานได้สามารถที่จะร้องทุกข์ได้ในกรณีที่ เขาทำงานไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งมันอาจจะเกิดจากการที่เรากำหนดค่าเป้าหมายสูงเกินไป หรือเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือมีปัญหาส่วนตัว หรือมีปัญหาครอบครัว ซึ่งตรงนี้ครับ องค์กรเองก็ไม่ควรที่จะละเลยโดยการคำนึงแต่มาตรฐานอย่างเดียว แต่ต้องคำนึงถึงสภาพจิตใจของพนักงาน คำนึงถึงความปลอดภัย คำนึงถึงความสมดุลระหว่างชีวิตในการทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวด้วยนะครับ ฉะนั้นเวลาที่พนักงานบางคนทำงานได้ไม่ถึงตามค่าเป้าหมายนะครับ เราจะต้องมีการติดตามนะครับ แล้วก็ถามหาสาเหตุว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรที่เขาไม่สามารถทำงานได้ตามค่าเป้าหมายที่เรากำหนดเอาไว้ หรือทำไมเขาถึง ไม่ได้ค่าตอบแทนแบบจูงใจเมื่อเทียบกับเพื่อนร่วมงานอื่นๆ มันมีปัญหาหรือว่ามันมีข้อติดขัดอะไร ซึ่งหัวหน้านะครับควรจะเข้าไปช่วยไปดูแลไปแก้ไขแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนนะครับ อันนี้มาดูประเภทของการจ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจแบบแรก ก็คือประเภทของการจ่ายค่าตอบแทนแบบระดับบุคคล ถ้าพูดถึงการตอบแทนแบบค่าตอบแทนระดับบุคคลนะครับ ส่วนใหญ่แล้วการตอบแทนแบบค่าตอบแทนแบบจูงใจครับ มันก็จะจ่ายให้กับทั้งผู้บริหารระดับสูง แล้วก็ผู้บริหารระดับกลาง และในขณะเดียวกันนะครับ มันก็สามารถที่จะจ่ายให้กับ ผู้บริหาร ในระดับล่างด้วย แล้วก็พนักงานระดับปฏิบัติการจริงก็สามารถที่จะจ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจด้วย แต่ในที่นี้ครับเราจะพูดถึงการจ่ายค่าตอบแทนของผู้บริหารระดับสูงกับระดับกลางนะครับ แล้วก็รวมถึงบุคคลทั่วไปด้วย ซึ่งรูปแบบในการจ่ายค่าตอบแทนสำหรับในระดับบุคคลนะครับ เราอาจจะจ่ายโดยการพิจารณาตามจำนวนชิ้นงานก็ได้ เช่น ค่ามาตรฐานคือ 1 ชั่วโมงผลิตได้ 10 ชิ้น ถ้าเกิน 10 ชิ้นขึ้นไปชิ้นที่ 11 จะจ่ายให้ชิ้นละ 5 บาท อันนี้ครับเป็นการจ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจในระดับบุคคลที่คิดในลักษณะของการคิดจากจำนวนของผลผลิต อันที่ 2 จ่ายตามระยะเวลา ซึ่งตรงนี้ครับมันอาจจะอยู่ในรูปแบบของการจ่ายค่าล่วงเวลาหรือค่าทำ OT พวกนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าตอบแทนแบบจูงใจแบบหนึ่งเหมือนกัน แต่ตรงนี้การจ่าย OT ต้องระวังครับ บางครั้งครับพนักงานนะครับ จริงๆแล้วสามารถทำงานให้เสร็จตามกรอบกำหนดระยะเวลาการทำงานปกติได้ แต่ถ้าเขารู้ว่ามันมี OT บางครั้งพนักงานนะครับเขาก็อาจจะยืดระยะเวลาการทำงานออกไป ทำงานให้เสร็จล่าช้าออกไป เพื่อที่ตัวเองจะได้กินระยะเวลานอกเวลาการทำงาน และก็สามารถเบิกค่าล่วงเวลาได้นะครับ ถัดมาก็คือเป็นการจ่ายค่าตอบแทนนะครับ ต้องจ่ายแล้วเนี่ยมันยังผลให้มันเกิดพฤติกรรมที่เราต้องการหรือพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ก็คือเกิดความกระตือรือร้นมุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจทำงานนั่นเอง และอันสุดท้ายก็คือการจ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจครับ มันต้องสามารถทำงานได้เกินค่ามาตรฐานที่เราวางเอาไว้หรือตั้งเป้าเอาไว้นั่นเอง ซึ่งผลการดำเนินงานหรือผลการปฏิบัติงานนะครับ มันต้องสูงกว่ามาตรฐาน ต่อมาอันถัดมานะครับก็คือค่าตอบแทนจูงใจที่เป็นแบบกลุ่ม ค่าตอบแทนจูงใจที่เป็นแบบกลุ่มครับเขาบอกว่ามันอาจจะจ่ายให้กับสมาชิกทุกคน ซึ่งปกติแล้วเราก็จะจ่ายให้กับสมาชิกทุกคนเท่าๆกัน นะครับ ฉะนั้นในการจ่ายค่าตอบแทนนะครับ บางครั้งมันก็จะมีค่าตอบแทนระดับบุคคล และในขณะเดียวกันถ้าทุกคนในกลุ่มทำได้ตามเป้าหมาย มันก็จะมีค่าเป้าหมายของกลุ่ม ถ้าทำสำเร็จทุกคนก็จะได้เท่ากัน ส่วนอันที่2เขาบอกว่าการจ่ายให้กับสมาชิกในทีมเนี่ยอาจจะแตกต่างกันก็ได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับการมีส่วนร่วม ซึ่งในที่นี้ครับมันรวมไปถึงเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบ และลักษณะงานที่ได้รับมอบหมายตามความยากง่ายด้วย ซึ่งคนที่ได้รับมอบหมายงานมาก งานยากก็อาจจะได้รับค่าตอบแทนที่มากกว่าเพื่อน ก็อาจจะเป็นเช่นได้เหมือนกัน ส่วนคนที่มีภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายที่น้อยกว่าเพื่อน มีความง่ายกว่าในการทำงาน ก็ต้องได้ค่าตอบแทนน้อยกว่าเพื่อนไปด้วย เมื่อเทียบกับสมาชิกในกลุ่มหรือในทีม อันสุดท้ายก็คือการจ่ายค่าตอบแทนนั้นครับอาจจะมีการกำหนดเป็นอัตราส่วนออกมานะครับ แล้วก็มีการกำหนดออกมาจ่ายจากค่าพื้นฐานนะครับ ก็จะมีการกำหนดเอาไว้ชัดเจน ทีนี้รูปแบบการจ่ายค่าตอบแทน เวลาที่เราพูดถึงรูปแบบการจ่ายค่าตอบแทนนะครับ ในรูปแบบการจ่ายค่าตอบแทนมันจะมีลักษณะอยู่ทั้งหมด 3 แบบ อันแรกนะครับ Scanlon นะครับ Scanlon Plan นะครับ ก็คือการวางแผนการจ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจ โดยการกำหนดให้พนักงานเนี่ยครับได้มีส่วนร่วมในการปรับปรุงกระบวนการทำงาน โดยวัตถุประสงค์หลักของการ ปรับปรุงกระบวนการทำงานก็คือเพื่อที่จะลดต้นทุนในการดำเนินงานนั่นเอง ซึ่งอาจจะอยู่ในกระบวนการผลิตก็ได้นะครับ อยู่ในกระบวนการให้บริการก็ได้นะครับ อยู่ในกระบวนการเก็บรักษาสินค้าหรือการกระจายสินค้าก็ได้ อันที่2นะครับ รูปแบบการจ่ายค่าตอบแทนแบบที่2ก็คือเราใช้วิธีแบบ Rucker Plan แบบ Rucker Plan เนี่ยก็จะมีลักษณะของการให้พนักงานในกลุ่มทุกคนนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะคิดค้นกระบวนการในการทำงาน เพื่อจะเพิ่มมูลค่านะครับเพื่อจะเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ หรือว่าจะทำให้มันเกิด productivity หรือผลิตภาพเพิ่มขึ้น ซึ่งในที่นี้ครับมันก็อาจจะมีการใช้วิธีการทำงานที่มัน หลากหลายมากขึ้น ใช้รูปแบบในการทำงานหลากหลายมากขึ้น ใช้เครื่องมือในการทำงานหลากหลายมากขึ้น ซึ่งมันอาจจะช่วยลดเรื่องของการใช้พนักงาน ช่วยลดในเรื่องของการใช้วัตถุดิบ หรือช่วยลดในเรื่องของปริมาณของเสียลงนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์หลักก็คือเพิ่มมูลค่าในกระบวนการผลิตนั่นเอง อันสุดท้ายนะครับ Impo Share Plan Impo Share Plan เนี่ยครับมันเป็นลักษณะของการออกแบบกระบวนการในการที่จะจ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจสำหรับกลุ่มนะครับ โดยการให้ความสำคัญกับกลุ่มนะครับในการที่จะพิจารณาว่า จะวางแผนอย่างไรในการลดระยะเวลาในการทำงาน หรือลดระยะเวลาในการผลิต หรือลดระยะเวลาในเรื่องของการให้บริการ ฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการออกแบบค่าเป้าหมายนะครับในการทำงานแบบกลุ่ม ซึ่งจะเป็น การจ่ายค่าตอบแทนแบบจูงใจนะครับแล้วแต่ว่าเราต้องการจะลดต้นทุนหรือเปล่าต้องการจะเพิ่มมูลค่าในกระบวนการผลิตหรือเปล่าหรือต้องการจะลดระยะเวลานะครับซึ่งถ้าเกิดเราก็จะมีค่าเป้าหมายว่าถ้าลดได้จำนวนเท่าไหร่คิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เราจะจ่ายค่าตอบแทนยังไงจะจ่ายเท่ากันกับสมาชิกทุกคนหรือเปล่าหรือจะจ่ายแตกต่างกันตามความรับผิดชอบตามค่าสิ่งที่ได้รับมอบหมาย สุดท้ายนะครับก็คือเป็นลักษณะของการจ่ายค่าตอบแทนในระดับองค์กรนะครับอันนี้เป็นการจ่ายค่าตอบแทนแบบระดับองค์กรปกติประเภทของการจ่ายค่าตอบแทนแบบองค์กรนะครับมันก็จะมีตั้งแต่แบบ profit sharing ก็คือแบ่งผลกำไรให้ซึ่งอาจอยู่ในรูปของโบนัสก็ได้นะครับหรือแบบที่2อาจจะเป็น gain sharing นะครับก็คือแบ่งกำไรจากประสิทธิภาพในการทำงานนั่นเอง1กับ2ต่างกันยังไงอันที่1จากกำไรจากผลการดำเนินงานอันที่2เป็นกำไรที่เกิดขึ้นจากประสิทธิภาพในการทำงานที่เราได้ปรับปรุงกระบวนการในการทำงานว่ามันลดได้เท่าไหร่ฉะนั้นค่าใช้จ่ายที่มันลดลงไปต้นทุนที่มันลดลงไปส่วนที่ลดลงไปตรงนั้นนะครับมันก็จะเอามาปันจ่ายให้กับพนักงาน ถัดมาก็อาจจะจ่ายในรูปของการพยายามให้พนักงานได้รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรก็คือจ่ายในรูปของ stock ownership นั่นเองก็คือจ่ายเป็นหุ้นให้กับพนักงานนั่นเองอันสุดท้ายก็อาจจะอยู่ในรูปของเงินปันผลก็ได้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน อันนี้ประโยชน์ของการจ่ายค่าตอบแทนนะครับที่เป็นระดับองค์กรเนี่ยเราพบว่ามันช่วยเป็นเครื่องมือในการจูงใจพนักงานนะครับในการแสดงประสิทธิภาพแสดงศักยภาพแสดงความกระตือรือร้นหรือความพยายามในการทำงานและในขณะเดียวกันนะครับก็ใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะทำรงรักษาให้พนักงานเกิดความผูกพันและอยู่กับองค์กร อันที่2ประโยชน์อันที่2ก็คือก่อให้เกิดความสามัคคีเกิดความร่วมมือสนับสนุนซึ่งกันและกันในการทำงานเพื่อให้มีประสิทธิภาพอันสุดท้ายก็คือเกิดกระบวนการในการทำงานที่เราเรียกว่าการปรับปรุงการทำงานอย่างต่อเนื่องหรือเราใช้คำว่า continuous improvement นั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารค่าตอบแทนนะครับซึ่งในส่วนที่3ของเราเนี้ยครับเราก็ได้พูดถึงนะครับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ในส่วนของค่าตอบแทนแบบจูงใจนะครับไม่ว่าจะเป็นความหมายลักษณะแล้วก็เวลาที่เราจะเลือกใช้ค่าตอบแทนแบบจูงใจเนี่ยมันมีหลักการหรือวิธีการใดๆบ้างที่เราจะต้องคำนึงถึงและในขณะเดียวกันค่าตอบแทนแบบจูงใจมันก็สามารถแบ่งได้3ประเภทด้วยกันก็คือเป็นค่าตอบแทนการจูงใจในระดับบุคคลในระดับกลุ่มแล้วก็ระดับองค์กรซึ่ง ค่าตอบแทนทุกแบบนะครับล้วนมีประโยชน์ต่อองค์กรนะครับในหลายๆประเด็นนะครับตามที่ได้กล่าวมาสักครู่นี้นะครับนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารค่าตอบแทนครับ